ทำนองที่ช่วยให้หวนรำลึกถึงความสูญเสียแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ฮึกเหิมคือสิ่งที่ผู้ฟังสัมผัสได้จากซิมโฟนีหมายเลขหนึ่งฮิโรชิมาที่มาโมรุซามูระโกจิแต่งขึ้นเพื่อไว้อาลัยแด่เหยื่ออาวุธปรมาณูช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นอกจากความไพเราะแล้วความพิเศษของเพลงนี้ยังอยู่ที่ฝีมือการประพันธ์ดนตรีโดยผู้พิการทางการได้ยินที่ชาวญี่ปุ่นยกย่องไม่ต่างจากลุดวิกฟานบีโธเฟนคีตกวีหูหนวกผู้ยิ่งใหญ่ชาวเยอรมนี แต่ศรัทธาดังกล่าวได้ถูกทำลายลงเมื่อล่าสุดศิลปินวัย ห้าสิบ ปีเปิดเผยว่าทุกเพลงที่เขาแต่งตั้งแต่เริ่มหูหนวกเกิดจากการว่าจ้างศิลปินคนอื่นทั้งหมด ซามูระโกจิสร้างชื่อในวงการเพลงญี่ปุ่นเมื่อนิตยสารไทม์ยกย่องให้เขาเป็นบีโธเฟนแห่งยุคดิจิตอลจากความสามารถในการประพันธ์ดนตรีคลาสสิกแม้จะหูหนวกตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปี ฝากฝีมือทั้งงานแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์และเกมดังอย่างโอนิมูชาและ Resident Evil โดยปีก่อนสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค เพิ่งเผยแพร่สารคดีตามติดการเดินทางไปเยี่ยมเหยื่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด โดยศิลปินดังสร้างความประทับใจแก่ผู้ชมด้วยการแต่งเพลง Requiem เพื่ออุทิศให้กับเด็กสาวผู้สูญเสียมารดาไปจากภัยพิบัติจนผลงานเพลงซิมโฟนีหมายเลขหนึ่งของเขาถูกเรียกขานจากสื่อในญี่ปุ่นว่าเป็นซิมโฟนีแห่งความหวังและทำยอดขายได้ถึงแสนชุดหลังสารคดีตอนดังกล่าวออกอากาศ
にせんはちねんに授与した市民賞について
แต่เป็นตัวซามูระโกจิเองที่เปิดเผยความจริงต่อชาวโลกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
見直す必要があると検討しています。弁護士が公表した文書です。
ว่าแท้จริงแล้วเพลงสุดดังที่แต่งออกมาเกือบสองทศวรรษมาจากความคิดสร้างสรรค์ของคนอื่น
十数年前から特定の別の人物に
โดยเผยว่าช่วงปี
曲を作ってもらっていたと書か
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเขาได้รับการว่าจ้างให้แต่งเพลงประกอบภาพยนตร์เป็นครั้งแรก
代表曲である交響曲だいいちばん広島を含む主要な楽曲を。
แต่อาการหูหนวกกลับย่ำแย่ลงจึงตัดสินใจนำแนวคิดหลักๆของเพลงไปให้นักดนตรีคนอื่นแต่งให้จนสำเร็จ
主要な楽曲を作ってもらっていたと今日弁護士を通じて明らかにしました。サムラゴーチさんは
และทำเช่นนี้เรื่อยมา
理由は楽器の編成、
ซึ่งเขายอมรับว่าเสียใจอย่างมากที่ทรยศต่อความรู้สึกของแฟนเพลง
曲調のイメージを伝えて作曲をしてもらい。
โดยทาคาชิ อารางากิ อาจารย์สอนดนตรีผู้ยอมรับว่าเป็นเจ้าของผลงานทั้งหมดได้ออกมาแถลงข่าวเพื่อขอขมาต่อเหตุการณ์ครั้งนี้โดยยืนยันว่าเคยบอกให้ซามูระโกจิยุติเรื่องลวงโลกเช่นนี้แต่กลับถูกปฏิเสธ
今まで特に耳が聞こえないということを感じたことは一度もありません。
หลังความจริงได้รับการเปิดเผยตัวแทนของนิปปอนโคลัมเบียคอมพานีต้นสังกัดของซามูระโกจิกล่าวว่ารู้สึกประหลาดใจและไม่พอใจการกระทำครั้งนี้และได้ยกเลิกการจำหน่ายผลงานของซามูระโกจิทางออนไลน์
サムラゴーチ守さんは広島県で生まれ、独学で作曲を学び、発売元として責任を痛感。そのシーディーはクラシックとしては異例のじゅういちまんまい以上の売り上げを記録しています。
รวมถึงลบคลิปการแสดงจากเว็บไซต์ทั้งหมด ส่วนบริษัทจัดคอนเสิร์ตได้ยุติแผนการจัดงานแสดงของเขาที่จะมีขึ้นในเดือนหน้า
全国ツアーも今後すべてが中止に。
ด้าน เอ็น เอช เค และสถานีอื่นๆ ทั้ง ที บี เอส และ ที วี อาซาฮี ซึ่งเคยเผยแพร่เรื่องราวของเขา ได้ขออภัยผู้ชมที่ไม่ตรวจสอบที่มาของเพลงอย่างดีพอ
お詫び申し上げます。
高橋大輔。
ผู้ได้รับผลกระทบครั้งนี้ยังรวมถึงไดสุเกะ ทาคาฮาชิ นักกีฬาสเก็ตน้ำแข็งความหวังเหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ เมื่อเขาได้เลือกเพลงของซามูระโกจิเพื่อชิงชัย โดยไม่รู้ที่มาของบทเพลงอีกด้วย